สัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
แสดงการเคารพธงชาติ ตรงหน้าเปลี่ยน จบ
ร่วมเนื้อชาติไทย เป็นประชา ไทยของไทย ลง ไทยได้มวล